อันนี้เราก็จะมาตั้งกระทะกันเลยนะคะ ก็ พอประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรนะคะทุกคน แล้วเราก็ไฟก็พอกระทะร้อนแล้วเราก็ หรี่ไฟเบาๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะกะเอาว่าอย่าให้ไหม้นะคะทุกคน
It is like $6.79. It's pretty nice. I mean, that little stuff on it is so the red pasta now that I can get that. Tiger. I can't be getting. And
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีโรตีมาฝากนะคะ วันนี้ทำโรตีค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โรตีแช่แข็งเอามาจากเมืองไทยนะคะ อันนี้ก็ ที่สำคัญเอานมมาด้วยนะคะ นมตามะลิเราก็ใส่กับโรตีนะคะ หรือว่าเราจะใส่ กล้วยหอมหรือว่าไข่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ราดอันนี้ลิซ่าใส่ นี่ค่ะซื้อมาจากแมคโคร เดี๋ยวให้ดูซองนะคะ ว่าเป็นแบบไหน อันนี้ก็จะรกหน่อยนะคะทุกคน <laughs> รกกำลังทำการย้ายบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ โรตีแช่แข็งของเรานะคะ อันนี้199นะคะ ทุกคนก็มี หลายแผ่นนะคะ แล้วก็เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เอามากินเล่นค่ะทุกคน เอามากินเล่น เกิดเราอยากกิน อะไรเล่นๆเราก็สามารถที่จะทำกินได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราก็ดูเขาจะมีรายละเอียดบอกว่าทำยังไง แล้วก็เราตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ก็ใส่ ก็เอา โรตีเนี่ย ลงไป ดาด <laughs> ในกระทะแล้วก็ไฟอ่อนๆนะคะ อันนี้เราก็ มากินกันเลยค่ะ ทำง่ายค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย เราก็จะได้โรตี มาจากบ้านเรานะคะ ทุกคน อันนี้กรอบๆนะคะ แต่นมไม่ยายซ่าไม่ใส่เยอะนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะได้บรรยากาศโรตี อร่อยค่ะทุกคน ทำสองอันนะคะ แต่อันนึงก็อิ่ม
There's gonna be little places, you know. Can't open.
ไม่ใส่นมเยอะ ใส่พอประมาณค่ะทุกคน พันพันเข้าไปนะคะ
Pocket chip went straight off it.
อันนี้แป้งอร่อยค่ะนุ่มกรอบ หวาน
You finished?
No. You want to try?
Is that the same stuff you made before or different?
จะอีแหละ ไปให้พ่อใหญ่ฝรั่งกินทุกคน กัดไปครึ่งนึง
Why didn't you make for me before? It's good.
Oh,
Bread dough, they call it.
I don't know.
Mm-hmm.
It's more Indian people, they eat something like that.
Mm-hmm.
I don't know what's it called. Roti.
We call it like bread dough.
อ๋อ
Mm-hmm.
อยากกินแต่ก็ไม่อยากมากล้อง พ่อใหญ่ฝรั่งถ้าทำอย่างนี้ให้กินหรือว่าเราสนใจเนี่ยก็จะถูกใจนะคะทุกคน เหมือนกับเด็กเหมือนอยากให้เราเอาใจอะไรประมาณเนี้ย คือ ยังไงล่ะ ชอบยอ ยอไปเถอะว่าชอบย่อง <laughs> อย่างนี้แต่ค่ะทุกคน คือแกจะเป็นคนแบบนี้แกก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่า พูดเรื่องจริงหรือว่าพูดเล่นอะไรประมาณนี้ แกก็จะเชื่อไปหมดนะคะ บางทีก็ยอ ก็เหมือนกับขึ้นเลยนะทุกคน แต่ยายซ่าเป็นคนพูดตรงๆ แล้วก็ ไม่ชอบพูดยออะไรประมาณนี้ก็คือ พูดตรงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ซื้อมา2อันนะคะ อันนี้ก็อันเล็กแล้วก็จะมีอันใหญ่อีก สงสัย จะกินไม่หมดนะคะ จะกลับก่อน อันนี้เยลิซ่าก็ ยุ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือ ไม่นานก็จะได้กลับไทยนะคะทุกคนก็คือเดือนหนึ่งแป๊บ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 ไม่นานก็จะได้กลับไทยนะคะ แกมากินแล้วแกก็กินไม่หมด มากินแล้วก็ไป ลิซ่าก็กินให้หมด ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ